Getting stripped. Orianna picks up another kill. Taipei Assassins are the Season 2 World Champions. They
The road to the biggest event in esports begins right here.
Bottom lane, Team Solo Mid uses a Baron to go for the
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงการอัปเดตการแข่งขันนะ
อัปเดตอีกครั้งหนึ่ง
สำหรับการแข่งขัน League of Legends World Championship Season ที่
<chuckles>
3 นะ อยู่กับผมคาสตูนฮะ
แล้วผมโรบินครับ
ครับเราเกือบลืมแนะนำตัวเอง
เออ
เพราะวันนี้เรามีสไตล์แบบว่า พอเป็นช่วงหยุดเราเลยต้องแบบว่าแต่งโน้ตแต่งตัวกันบ้าง
เริ่มมั่ว
<laughs> แย่งหมวกของอะไรนะของมู่มานะ
มูมู
ก็แล้วแว่นนี่จริงๆเนี่ยแว่นตัวนี้ฮะ
เออแว่นของทีโม่โดนขโมยแว่นแล้วอ่ะ
ใช่ตาตีก็ปล่อยไปอ่ะก็นอกเรื่องมาเยอะ
เออ
เข้าเรื่องบ้าง
ไร้สาระมาก
วันนี้เป็นวันหยุดไม่ใช่วันหยุดของเรา
<chuckles>
แต่ว่าเป็นวันหยุดของการแข่งขัน
ใช่ครับ
นะเพราะว่าเป็นช่วงครึ่งหนึ่งของกรุ๊ปเสพแล้ว
ครึ่งหนึ่ง
นะฮะก็เลยหลายทีมก็หยุดไป ก็ยังไงเดี๋ยวเมื่อวานเนี่ยอัปเดตไปแล้วว่าตารางเป็นไงแต่วันนี้เดี๋ยวย้ำอีกทีแล้วกันว่า
เออ
ตารางการแข่งขันเนี่ยมันเป็นอย่างไรกันแล้วนะฮะเดี๋ยวหลายคนลืม เริ่มที่กลุ่ม A ก่อนฮะกลุ่ม A
ก็นำมาโดย OMG เลยนะจากจีนชนะ
ครับนำโด่ง
4 นัดรวด
ใช่ไม่แพ้ใครเลยฮะ
อนาคตค่อนข้างจะใสนิ่งนะ ถ้าเขาชนะอีกสัก2นัดก็น่าจะเข้ารอบแน่นอน
เป็นทีมเดียวของทัวร์นาเมนต์นี้ฮะที่ยังไม่แพ้ใคร
ใช่ครับ
นอกเหนือจาก4ทีมที่ไม่ได้แข่งในรอบแรกนะ
อืม
แล้วก็อันดับ2ฮะ SK Telecom T1 นะจากประเทศเกาหลีใต้ฮะ
ใช่ อืม
นะทีนี้ก็แพ้นัดเดียวฮะแพ้นัด OMG นั่นแหละครับ
แพ้นัดเดียว ใช่แล้ว
นะแล้วก็ชนะมารวดฮะซึ่งโอกาสในการเข้ารอบก็พอมีอยู่
พอมีอยู่ ก็
ค่อนข้างดีสดใสกว่าทีมที่เหลือ
ค่อนข้างดีเลยใช่ๆ
นะฮะตามด้วยโซโลมิดฮะอันนี้ทีมนี้นี่ เคยบอกไปแล้วว่า เขาเป็นทีมเดียวของทัวร์นาเมนต์นะฮะที่
ใช่
ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายเนี่ย
อืม
ทั้ง3ซีซั่นนะ
อืม
เป็นทีมเดียวเลยครับตอนนี้มีใครทำไม่ได้
ทีมเดียวที่มีใช่ๆ
นะฮะแต่ว่าผลงานแข่งขันก็แพ้2ทีมครับแพ้ <laughs> OMG กับ
<chuckles>
SK นี่แหละแต่ต้องมาดูว่าในช่วง
ใช่แล้วครับ
กลับเขาเรียกว่าขากลับ
ช่วงครึ่งหลังต้องบอกช่วงครึ่งหลังเนี่ยจะ
นะ
เป็นยังไงบ้าง
ใช่จะสามารถเอาชนะได้หรือเปล่า
ถ้าพลิกกลับมาชนะ2ทีมบนได้ก็มีโอกาสเข้ารอบสูงมากเช่นกัน
ใช่ครับส่วนทีมที่เหลือเนี่ยต้องบอกว่าโอกาสน้อยเหลือเกินนะไม่ว่าจะเป็นด้านของ
อืม
Lemon Dog แล้วก็ด้าน Gaming Gear.eu ฮะคือโอกาสเข้ารอบเนี่ยน้อยมาก
ถ้าต้องบอกว่าอย่าง Gaming Gear EU เงี้ยต่อให้พลิกกลับมาชนะ4นัดรวดก็ไม่มีทางเข้ารอบอยู่แล้ว
ยากเลย ใช่ครับส่วน Lemon Dog ก็ยากจริงๆฮะก็
อืม
อาจจะเน้นว่าเอาประสบการณ์จากการแข่งขันในระดับโลกนี้
ใช่อย่างน้อยเขาก็ได้ประสบการณ์อะเออ
ประมาณนี้ฮะส่วนทางด้านกลุ่ม B บ้างกลุ่ม B ครับอันดับ1ฮะ Fnatic ครับนำมา
อืม
เท่ากับทางด้านของ Gambit Gaming ฮะสองทีมนี้ก็แข่งกันนะก็เรียกว่าสูสีกันอยู่ครับส่วนครึ่งหลังก็ต้องมาดูว่าใครได้ที่1ถึงสายไปนี่ฮะส่วนตัวที่สอดแทรกครับก็คงมีหน้าของ
อือฮึ สูสีมาก
Samsung Galaxy Ozone นะฮะแล้วก็ทางด้านของทีม
อืม
Wallkun
อือฮึใช่ครับอาจจะถูก
ใช่ไหมเราอ่านถูกไหม
<chuckles>
ทีมจากประเทศอเมริกาครับแต่ชื่อเป็นเยอรมันมากเลย
ใช่ครับ <chuckles>
<laughs> อ่ะก็ทั้งสองทีมนี้ฮะยังมีโอกาสสอดแทรกแต่ว่าถ้าเกิดพลาดต้องบอกก่อนว่าพลาดเลยถ้าเกิดมีการพลาดสักนัดนึงเนี่ยโอกาสในการเข้ารอบเนี่ยแทบจะต่ำแล้ว
อือฮึ ต้องบอกว่ากรุ๊ป B เนี่ยคนที่เข้ารอบได้ถ้าจะเอาที่1นะคาดว่าจะต้อง6 win ส่วนอันดับ2เนี่ยถ้าอยากจะได้ต้อง5
ครับ
win
ใช่ฮะก็ประมาณนี้สำหรับการสรุปเพราะว่าเมื่อวานเราสรุปไปแล้วนะวันนี้ก็เอาแค่คร่าวๆกันก่อนฮะแต่ว่าครับ
ใช่
เรามี คลิปไฮไลท์คือเราเลือกมาทั้งหมด 2คู่นะจากกรุ๊ป
คลิปไฮไลท์ ใช่ครับ
A 1คู่จากกรุ๊ป B 1คู่ให้มาดูว่า
อือฮึอืม
สกะว่าช็อตเด็ดๆของเขาเนี่ยคืออะไรนะ
ครับ
คู่แรกกลุ่ม A นี่เราเอาคู่อะไรมานะ
เป็นคู่ระหว่าง SK Telecom กับ Oh My God
ใช่ ใช่ซึ่งนัดนี้ต้องบอกก่อนว่าแทบจะเรียกได้ว่าทำให้ชิงตำแหน่งที่1 ของก่ลุ่ม
ใชๆเป็นนัดที่แบบตัดสินเหมือนกัน
A ใช่ครับเดี๋ยวมาดูก่อนนะฮะว่าเป็นยังไงก่อนที่ทั้งคู่จะไปเจอกันอีกที
อีกที
นะในช่วงครึ่งหลังของการแข่งขันนะฮะเดี๋ยวไปชมคู่นี้ก่อนเลยครับ
คัดระเบิดวง
เอาแล้วจะใส่เองนะครับเห็นครูยืนอยู่อย่างนี้
เป็นแบบนี้ฮะ
เห็นยืนอยู่เดียวเปล่าเปลี่ยวใจนะครับก็เลยอยากจะใส่อยากได้
อันนี้เป็นช่วงจังหวะช่วงน่าจะเป็น
ทีมไฟที่เป็นตัว
อยากโดน
teamfight กลางเก
และกำลังไล่เลย
ตัดสิน
มแล้วนะ
ครับตอนนี้เซ็กตอนลงมาใส่แล้วเด้งจี้หายไปคนแรกและด้านในครับในจังหวะนี้ครับการเอ็กซ์ซีค้างไว้และเฟเกอร์นะครับจากฝ่ายถูกไล่กลายเป็นผู้ไล่ท่าแล้วครับตอนนี้และยังไงครับตอนนี้โดนไล่แทนนะครับโอ้ยเล็ก
ก็เนี่ยฮะมาเป็นทางด้านของ OMG ครับที่มาทำได้ดีกว่า นะครับเป็นจังหวะนี้ที่เปิดมา ดูเหมือนว่าสีแดงนี่จะเป็นทางด้านของ
SK
ตันมาเขาก็มาชักเวฟมืดไปครับแล้วก็จอย่าเขาตามลงมาหาย
SK นะฮะ คือมันเข้าผิดเลยครับแล้วพอไปกระจายอย่างเงี้ยฮะ
ต้องบอกว่าตอนแรกนี่
ไปเลยครับเจนแมน
Faker ที่เล่นกากัสเนี่ยทำ
โลก
ครับ
ผลงานได้สวยงามมากด้วยการระเบิด ulti ของเขาแต่กลายว่าศึก
และเอ็กเด็กพยายามจะดึงไฟอยู่ไม่ยอมให้กลับ
teamfight มันยืดเยื้อไปหน่อยแล้วก็ทีมช่วยเหลือของทางด้าน OMG เข้ามาทันแล้วก็เลยกลายว่าทาง SK ตายไป 2แล้ว OMG ตายแค่1แล้วทำให้สกอร์ทิ้งขาดไปเรื่อยจนในที่สุดก็
ช็อตเมื่อกี้นี่เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ ไล่ ยื้ออย่างไม่น่ายื้อในบางซีนสำหรับทางเฟก
OMG เป็นฝ่ายคว้าชัยชนะ
คือมันด้วยจังหวะการยืนของเขาเนี่ยฮะคือ
Telecom คือเมื่อกี้กลายเป็นอยากได้
ใช่ครับ
มันกระจายกันเกินไปโดนดักฆ่าทีละตัวทีละตัวครับแล้วก็เนี่ยฮะจังหวะนี้ต่อเนื่องมาเป็นเอามังกรเนี่ยฮะ
มากลายเป็นยื้อไฟต่อไม่ให้เขากลับนะ คือ เอาจริง ไม่ใช่ติ่งเฟเกอร์นะแต่ว่า
ใช่แล้วก็แบบจากที่เดิมที่ค่อนข้างจะขาดนิดนึงอยู่แล้วกลายว่าดีดขึ้นไปจน
เฟเกอร์เป็นเฟเกอร์จริงๆอ่ะ
ใช่
สามารถปิดเกมได้
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นไฮไลท์ของกลุ่ม
ขนาดเมื่อกี้โดนล้อมกรอบแล้วรีเจนเรต
A นะเรามาดูในกลุ่ม
ใช่ครับ
B กันบ้างฮะกลุ่ม B เนี่ย
จริงด้วย
ชูที่เราเลือกเป็นการเจอกันระหว่าง Fnatic ฮะเจอกับด้านของ Samsung Galaxy Ozone ด้านของ
เคยนะพอผลัก ก็จะผลักในพวก ช้าดิ
Samsung Galaxy Ozone กำลังจะเปิด teamfight ใส่ Fnatic อยู่
ใช่ครับนี่นะครับ
แต่เลนกลางมีการ gank เกิด นะขออภัยผลักเข้ามาในต่อเลยจุดนี้
เอาแล้วจังหวะนี้กระโดดมามีวาคารีมาสวนแล้วครับแล้วยังไงยังยืนกระตุกอยู่เลยเราไม่รู้สถานการณ์แล้วชาโดแดชสวยไปสวยมาจังหวะนี้เอาแล้วจะตายไปแล้วแล้วเฟลกระโดดตามมาอีกทียังไงครับคุ้มทับอีกที
จังหวะที่ ulti สวยมากนะทางด้านของโซน่าฮะ เดซันโดโดนไป2เลยครับจังหวะนี้แล้ว
แล้วคัสซูแลกกันไปได้แต่มีโซลาร์แฟร์ลังไว้ไม่ทันแล้วจ้าแล้วกระโดดมาทับ
เอา
Fnatic กำลังเสริมเข้ามาซ้อนแล้ว
อีกหนึ่งดอกเรียบร้อยบายจ้านะฮะ
อืม
เหลือแต่ลูเปอร์นะครับ
ก็เนี่ยครับเป็นจริงๆนี่เป็นจังหวะที่ต้องบอกว่าผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะของด้านของ
ครับผมเก็บกันไปได้ 2-2 เลยครับเมื่อกี้ตัวของ มาท่าเองใช้เกสโนไปค่อนข้างได้สวยงามเลยเดียวหยุดไปถึง2เลย
แบ็คด้านคือโรซี่โอโซน นิดเดียว
แล้วคาโดแดชของลูเปอร์นี่ก็งาม
เดียวครับ
คือใน
เหมือนกันครับเรียกว่าหยุด
แย่
teamfight ตอนนี้ถ้าเกิดว่า
ได้สองเหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วครับด้วยพลังการซ้อนฮะ
ทางด้านโอโซนทำได้ดีที่ไม่โดน
ครับ
ของตัวไซยาไนท์กับเรโอสตาร์ครับเรียกว่าไม่สูญเปล่าครับกลับมาเก็บไปได้อีกหนึ่งคนนั่นก็คือตัว
ซ้อนเนี่ยอาจจะ รอการ การสูสี ได้แต่กลายว่า ซ้อนทีไปเลย
ไดเด้นั่นเองครับไม่งั้นจะปล่อยให้ ทางด้านโอโซนได้เรียกว่า
นี้ไปนี่ฮะก็ต้องขออภัยด้วยที่เมื่อกี้พลาดนิดนึง
เออ <chuckles>
นะก็ซนฮะมือมันซนครับ <laughs> ก็สรุปจากเมื่อกี้ก็ไฮไลท์ของช่วงครึ่งแรกของการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้ไปใน group stage นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวจะมีต่อเหมือนกันก็คือ
ครับ
ทุกทีมที่เจอกันเนี่ยก็จะมาเจอกันอีกครั้ง
อือฮึ
นะครับในวันพรุ่งนี้แต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยการแข่งขันจะเริ่มที่กรุ๊ป B ก่อนนะครับโดยที่คู่ที่เจอกันก่อนเนี่ยจะเป็นการเจอกันของอ้าว
ใช่ครับ
นี่มาแล้ว
ผิดพลาดอีกแล้วการ์ตูน <chuckles>
เป็นการเจอกันของ ซัมซุงนะโอโซนฮะเจอกับซัมซุงกาแล็กซี่โอโซนเจอกับทางด้านของ Gambit Gaming นะฮะ
ใช่คู่นี้นับว่าน่าดูมากเลยนะเพราะว่าเกิดว่าถ้า Galaxy Ozone ไม่สามารถชนะได้เนี่ยกลายเป็นว่าเขามีสิทธิ์ตกรอบสูงมาก
ครับ ใช่
เออ
เพราะว่าจะแล้วถ้า Gambit ส่งเก็บได้ฮะก็น่าจะ
ทำให้ตัวเองสดใส
สดใสแล้ว เข้ารอบนะฮะคู่ที่ 2ครับ
มีโอกาสเข้ารอบ
Fnatic เจอกับ V หรือทีมโอคุม
ต้องบอกว่าเข้ารอบแน่ๆเลยดีกว่า
นะฮะ ก็คู่นี้ฮะทีมโอคุมเนี่ยก็เหมือนกันสถานการณ์เดียวกับ Samsung Galaxy Ozone เลยคือถ้าเกมแรกนี้เก็บแต้มไม่ได้
คือคู่ที่2 Fnatic กับ Volcom เนี่ยคือครั้งแรกที่เขาแข่งกันเป็น Volcom ชนะนะ
ครับ
เลยทำให้ Fnatic มีด่างพร้อยสกอร์แพ้อยู่1อันก็คือจากทีมนั้นเอง
ก็จะแก้แค้นได้หรือเปล่าแต่ว่าการแก้แค้นเนี่ยมันก็สำคัญตรงนี้ว่า
ใช่
Fnatic เก็บชัยชนะในนัดนี้ได้ก็โอกาสในการเข้ารอบก็สดใสค่อนข้างมาก
อือฮึ อืม
รวมถึงถ้าทีมโวคุนเกิดชนะได้อีกครั้ง
ก็ทำให้มีโอกาสเข้ารอบสูงเหมือนกัน
โอกาสในการเข้ารอบ ก็มีเหมือนกันนะฮะส่วนคู่ที่3ครับทีมจากเซาท์อีสเราครับเมื่อกี้ลืมเอ่ยชื่อเลยมาเนสกี้ครับเจอกับนั่นเกมบิดฮะ
<chuckles>
ก็ถ้าเกมบิดเก็บชัยชนะในนัดแรกได้เกมนี้เก็บชัยชนะได้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นที่ 100% แล้ว
ใสนิ่งๆเลย
ที่จะเข้ารอบนะฮะ
อะฮะ
แต่ว่าครับเนสกี้ก็คงต้องเอาสักครั้งนะฮะมาถึงขนาดนี้แล้วต้องมีสักเกมที่จะเก็บชัยชนะได้บ้างฮะ
<chuckles> ต้องดูกันว่า Mineski จากซีเราเนี่ยจะเก็บวินติดไม้ติดมือกลับบ้านไปบ้างหรือเปล่า
จะทำได้หรือเปล่า นะ ก็เจ็บหนักฮะก็เก็บมา
เออ
0-4 นี่ฮะหรือว่า
0-4
ไม่ชนะเลยแล้วก็แพ้ไปถึง4ครับส่วนคู่ที่4ของพวกนี้ฮะ
อะฮะ
Fnatic ครับเจอทางด้านของ SG Ozone
อือฮึก็คู่นี้ก็เช่นกันครับก็เป็นคู่ตัดสินอีกคู่หนึ่งเหมือนกันถ้าหากโอโซนอยากเข้ารอบก็ต้องเก็บทั้ง
ครับ
Fnatic แล้วก็ Gambit Gaming ให้ได้ในช่วงนี้
คือถ้าเกมได้เก็บได้ครับเกมนี้เก็บได้เนี่ยยิ้มแล้วฮะไม่ต้องทำอะไรละ
ก็ค่อนข้างจะใส
ใช่ครับก็สบายสบาย
ถ้าไม่ไปพลาดทีมคู่อื่นๆนะคู่รองอื่น
ใช่ ส่วนคู่สุดท้ายครับ The World คุณครับจะเจอกับด้านของเมเนสกี้
ต้องบอกว่า Mineski ที่อยากเก็บ1แต้มก็ต้องเก็บจาก Volcom เลยนะครับที่มีโอกาสมากที่สุดแล้ว <chuckles>
แต่ถ้าสถานการณ์ครับอย่างที่บอกคือถ้าคู่ที่2โวคุนเกิดชนะขึ้นมาฮะเกมนี้เขาต้องโฟกัสแน่นอนเพราะถ้าเกิดพวกเขาชนะ
เขาต้องแบบใส่เต็มที่อ่ะ
ใช่พวกเขาก็มีโอกาสเข้ารอบครับก็อย่างที่บอกว่ากลุ่มนี้เนี่ยโอกาสในการเข้ารอบเนี่ยมันสูสีกันหลายๆทีมนะฮะแต่ว่าแค่เป็น
อือฮึ ใช่
Fnatic กับหน้าของเกมเกมมิ่งที่มีโอกาสได้มากกว่าชาวบ้านช่องเขานั่นเองนะฮะก็ต้องมาดูครับว่าพรุ่งนี้สถานการณ์จะเป็นอย่างไรนะแล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตพร้อมกันที่นี่ฮะในวันพรุ่งนี้ช่วงบ่ายๆช่วงเย็นๆนะฮะเดี๋ยวเราได้เจอกันแน่นอนนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้แต่ละคู่ผลการแข่งขันเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะส่วนการถ่ายทอดสดไปสามารถชมกันได้ครับที่
อือฮึ ครับพรุ่งนี้ อะฮะช่วงเย็นๆ
www.playll.in.th/tv ครับมีถ่ายทอดสดตั้งแต่ช่วงเวลา 2:00 นนะจนถึง
ไม่ไม่ไม่พรุ่งนี้เป็นช่วง9 โมงถึงประมาณบ่ายโมงบ่ายสอง
9 โมงเช้าถึงนั่นแหละ เราก็พลาดอีกแล้วขอโทษครับ
อะฮะ
<laughs> ก็ตามนั้นไปนะก็ต้องขอบคุณนัก GARENA มากๆฮะนะที่เอาประสบการณ์แข่งขันระดับโลกแบบนี้ให้เราเกมเมอร์ชาวไทยได้ดูกันนะฮะมีภาคภาษาไทยด้วยนะฮะส่วนคนภาคก็น่าเกาหลีซะเหลือเกินโอเค
อือฮึ ใช่ครับ <chuckles>
ตอนนี้ลาไปก่อนครับเดี๋ยวกลับมาเจอการอัปเดตกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ฮะเพราะผลการแข่งขันของกลุ่ม B เราจะได้รู้แล้วครับว่าทีมไหนมีโอกาสเข้ารอบเกือบ 100% หรือ 100% ไปแล้วนะจ๊ะ
ใช่ถ้าพรุ่งนี้น่าจะรู้ผลแล้วพอจะมองที่หนึ่งออก
พรุ่งนี้เดี๋ยวไปเจอกันนะครับส่วนตอนนี้ลากันไปก่อนนะครับผมครับตุลาไปแล้วครับ
ครับผมโรบินครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Getting stripped. Orianna picks up another kill. Taipei Assassins are the Season 2 World Champions. They
The road to the biggest event in esports begins right here.
Bottom lane, Team Solo Mid uses a Baron
They're gonna get the Nexus Rift.
to go for the